นมเปรี้ยวดัตมิลไขมัน 0% ดูเหมือนจะ healthy นะครับท่านผู้ชม แต่มาเจาะดูตรงนี้ครับ ไขมันศูนย์ครับ แต่น้ำตาลแม่ง 60 กรัม พลังงาน 300 น้ำตาล 60 กรัมนี่แม่งคือแบบมหาศาลอะ เดี๋ยวผมจะชั่งให้เพื่อนๆดูนะครับว่า 60 กรัมเนี่ย มันเยอะขนาดไหนครับ อันนี้น้ำตาลนะครับ อันนี้เซตเป็นเลขศูนย์แล้วอะ เรามาเริ่มตักกันเลยครับ โหมันช้าเพื่อนๆต้องเทว่ะ เทเลยเลื่อน 50 กรัม
กิจกรรมดีๆประโยชน์เพราะเราสุดท้ายไปบัลแกเรีย
58 59
ไปกันที่กรุงโซเฟียเมืองหลวงของประเทศบัลแกเรีย เทศกาลไฟในช่วงคริสต์มาสได้เริ่ม
60ประมาณนี้ โหเพื่อน นี่คือน้ำตาล 60 กรัมนะครับ
ไฟว่าลูมิน่าพาร์ค
เนี่ย ออกหน่อยอะ
ไฟสวยงามกว่า 200 ชิ้น
นี่คือน้ำตาล 60 กรัม
ให้ได้เดินชม
โหมันเยอะมากอะ นี่คือปริมาณน้ำตาลทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในขวดเนี้ย ขวดเดียวอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห นะ ใครที่กำลังแบบ ลดหุ่นอยู่นะ เห็นไขมัน 0% อุ้ยดูเหมือน healthy นะ โอ้โห ที่จริงแม่งแบบ โอ้โห ไม่ได้ มันไม่ได้ healthy เลยนะเพื่อนๆ ดูน้ำตาลนี่คือปริมาณ 60 กรัมนะครับ ดูมันเยอะมาก เนี่ยคือเนี่ยน้ำตาล 60 กรัมนะครับ โอ้โห เอาเรื่อง